สีขาวไปแล้วนะคะ Camry Hybrid นะคะ วันนี้อยากจะพามาชมคันนี้ค่ะ เป็นสีดำนะคะ แต่ว่ารุ่นจะเป็นพรีเมียมแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ และความแตกต่างที่เห็นเด่นชัดนะคะ จะเป็นภายในค่ะ ที่ลูกค้าเห็นเลยค่ะ คอนโซลเบาะเนี่ยจะเป็นสีครีมหรือสีเบจเนาะประมาณนี้เป็นเขาเรียกสีอะไรสีเข้มสีครีมหรือสีเบจประมาณนี้ หลังคาค่ะ มีสลูปเหมือนกัน open ปลืดไฮโซก็หรูเหมือนกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน จะไปชมดงชมดาวขึ้นดอย คันนี้เอาอยู่นะคะ โอเค เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คันนี้มี paddle shift ด้วย จอ 8 นิ้วพร้อมระบบนำทาง Navigator นะคะ คันนี้ก็ครบแล้ว น่าจะเป็นตัวท็อปสุดในรุ่น เพราะว่าเป็น 2.5 HV Premium นะคะ คันนี้ ซื้อคันนี้คุ้มยังไงคะ ออกห้างนะคะ ป้ายแดงอยู่ที่1.7 ล้าน ซื้อกับกุ๊กกิ๊กวันนี้ราคาอยู่ที่ 915,000 บาท เอาไปเลย ลืมบอกไมค์ค่ะ คันนี้ไมค์อยู่ที่ 108,000 นะคะ อยากเป็นเจ้าของทักมาหากุ๊กกิ๊กได้ค่ะ Camry ปี 2019 2.5 HV Premium รอคุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะ
เมื่อคืนผมฝันถึงอะไรสักอย่าง อ๋อจำได้แล้ว ฝันว่าได้พาเธอไปขับรถเล่น ฝันว่าได้เห็นเธอเต้นน่ารัก ฝันเห็นงานวิวาห์ในปราสาทวิมานฝันว่า